VitalLife Podcast we help you shape a youthful life เพราะเราช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงชนาทิพย์ ยานุบล หรือหมออ้อ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านความงาม ผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัย ประจำศูนย์ความงามและผิวพรรณไวทัลไลฟ์ โรงพยาบาล Bumrungrad รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ และวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ หก วิธีนะคะ รับมือผมร่วงหลังโควิด โดยคุณหมอที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ท่านคือแพทย์หญิงวิลาวัณย์ ดำเกิงสุนทร หรือหมอวัน ท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านตจวิทยา ความงาม ความผิดปกติของเส้นผมและหนังศีรษะ ศูนย์ความงามและผิวพรรณไวทัลไลฟ์ โรงพยาบาล Bumrungrad ขอต้อนรับคุณหมอวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะที่วันนี้เราได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เพื่อให้ไลฟ์ของเราเป็นไปอย่างผ่อนคลายนะคะ ก็อาจจะขอเรียกว่าน้องวันนะคะ
ได้เลยค่ะกับพี่อ้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็จะขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คืออาการผมร่วงหลังโควิดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ผมร่วงมากน้อยเท่าไหร่ถึงเราถึงจะถือว่าเป็นอาการผมร่วงที่ผิดปกติค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้จริงๆต้องยอมรับเลยนะคะว่าเราอยู่ในยุคของโควิดใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านระลอกมาจนตอนเนี้ยหลายท่านก็อยู่ในช่วงที่หายจากโควิดแล้วนะคะแล้วอาจจะเริ่มมีอาการที่เรียกว่าลองโควิดตามมาใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้องยอมรับเลยว่าคืออาการผมร่วงค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะผมร่วงจากโควิดเนี่ยมีได้หลายแบบเลยค่ะพี่อ้อแต่ที่เจอบ่อยๆนะคะคือผมร่วงทั่วๆทั้งศีรษะค่ะหรือที่เรียกว่า
อืม ค่ะ อ
ผมืร่วงค่ะอันนี้เป็นลักษณะอาการที่เจอบ่อยที่สุดเลยค่ะ
ม
ส่วนอีกอาการหนึ่งนะคะที่เจอรองๆลงมาค่ะคือเป็นเอ่ออาการผมร่วงเป็นหย่อมๆค่ะพี่อ้อ
อืมค่ะ ก็คือสรุปได้ว่าจะมีผมร่วงเป็นหย่อมๆกับผมร่วงทั่วๆนะคะ
ค่ะ
แล้วทั้งสองแบบนี้ต่างกันยังไงบ้างคะ
อ่าสำหรับอาการแรกที่เจอเยอะที่สุดนะคะคืออาการผมร่วงเฉียบพลันนะคะอาการเขาก็คือผมเนี่ยจะร่วงได้ทั้งศีรษะเลยค่ะเอ่อวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะอย่างเช่นบางท่านอย่างคุณผู้หญิงนะคะที่เราหวีผมอยู่แล้วทุกวันเนี่ยบางท่านจะบอกได้เลยว่าผมเนี่ยร่วงติดหวีมาเป็นกำๆค่ะหรือบางท่านเนี่ยแค่
อืม
จับผมนะคะหรือสางผมก็สังเกตได้เลยว่าผมเนี่ยร่วงติดมือมานะคะบางท่านนับเลยค่ะว่าผมร่วงวันละ สองร้อยถึงสามร้อย เส้นนะคะหรือว่าง่ายๆเราอาจจะสังเกตตามแบบจุดต่างๆตามบ้านนะคะบางคนตื่นนอนมาแล้วเอ๊ะทำไมผม
อืม
ติดร่วงตามหมอนตามที่นอนมากขึ้นนะคะ หรือว่าหลุดร่วงตามพื้นนะคะ หรือว่าบางท่านสระผมแล้วจะเห็นเลยค่ะว่าผมเนี่ยไปร่วงกองตามแบบท่อระบายน้ำมากขึ้นนะคะ เหล่านี้ค่ะคืออาการของผมร่วงฉับพลันค่ะ ที่เกิดจากโควิดทั้งสิ้นเลยค่ะ ซึ่งบางท่านถ้าเกิดว่าร่วงเยอะๆวันละ สองร้อยถึงสามร้อย เส้น แล้วก็ต่อเนื่องกันหลายๆเดือนนะคะ อาจจะทำให้ศีรษะเราเนี่ยดูบางทั้งศีรษะได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างสร้างความกังวลใจให้กับผู้ที่ประสบปัญหาได้นะคะ
อืม
ส่วนอีกอาการหนึ่งนะคะ คือผมร่วงหย่อมนะคะ ตามชื่อเขาเลยค่ะ คือผมเนี่ยจะร่วงเป็นหย่อมๆเป็นวงๆนะคะ
ค่ะ
กระจายตามส่วนต่างๆของศีรษะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะพบเป็นหย่อมเดียววงเดียวหรือว่าหลายๆวงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอหลายหย่อมหลายวงเนี่ย หลายท่านจะสังเกตได้เองเลยค่ะ ว่าเอ๊ะผมเราหายไปเป็นกระจุกเป็นวงๆตามแบบทั่วศีรษะเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าบางท่านถ้าเกิดว่าหย่อมเล็กๆ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ทันสังเกตด้วยตัวเอง แต่ว่าจะไปรู้ตัวอีกทีคือตอนที่ไปร้านทำผมตัดผมค่ะ เราช่างเนี่ยจะทักว่าอ้าวคุณผมร่วงไปข้างหลังนะ
อืม
อันเนี้ยค่ะ เขาถึงเริ่มมาพบคุณหมอกันค่ะ
ค่ะ แล้ว อ่า อัตราพบอะค่ะ พบได้เยอะไหมคะ ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วสมมุติว่าถ้าเราปล่อยไว้ไม่รักษาเนี่ย
ค่ะ
จะสามารถกลับมาสภาพเส้นผมปกติได้ไหมคะ?
อ๋อค่ะ ก็ซึ่งจริงๆ เอ่อ ผมร่วงจากโควิดอย่างกรณีแรกอะค่ะ ที่เรียกว่าผมร่วงฉับพลันนะคะ หรือว่า
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ Telogen Effluvium ค่ะ จริงๆเจอได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่หายจาก
อืม
จากโควิดเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เป็นมากเป็นน้อยเนี่ย ก็ ก็ ก็แล้วแต่ท่านค่ะ แล้วแต่บุคคลเนาะ ซึ่งสาเหตุอะค่ะ เกิดจากที่เวลาที่เราติดเชื้อโควิดนะคะ พอร่างกายเราเข้าสู่ภาวะสเตรสอะค่ะ ผมเราก็เลยถูกผลักเข้าสู่ระยะหลุดร่วงหรือว่า
อืม
Telogen Phase มากขึ้น เลยทำให้เรามีอาการผมร่วงมากขึ้นตามมาได้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอาการเนี่ยเป็น จะเป็นอยู่นานไหมคะ อาการผมร่วง?
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่อง Telogen Phase หรือว่า ไซเคิล ของผมเรานะคะ
อืม
คือจริงๆแล้วค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อผมเราแต่ละเส้นนะคะ เขามี เอ่อ วงจรชีวิต หรือว่ามี ไซเคิล การเจริญเติบโตของเขาอยู่นะคะ เริ่มตั้งแต่ระยะเจริญเติบโต หรือที่เรียกว่า anagen phase นะคะ คือเป็นระยะที่ผมเนี่ยเราจะค่อยๆงอกยาวออกมาสลวย ก็คือเป็นสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมบนศีรษะเรานะคะ หลังจากนั้นผมเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ระยะพักเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะ
ค่ะ
สักประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นผมเนี่ยก็จะเข้าสู่ระยะ
อืม
เอ่อ หลุดร่วง หรือที่เรียกว่า Telogen Phase คุ้นๆไหมคะ ก็คือชื่อโรคที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
Telogen Effluvium นะคะ
อา ค่ะอาๆ
ซึ่งผมเราเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ในระยะ เอ่อ หลุดร่วงเนี้ยค่ะ สาม เดือน หลังจากนั้นเขาก็จะหลุดออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราแล้วจริงๆ
อือฮึ
ถ้าลองสังเกตดีๆนะคะ เราเนี่ยมีผมร่วง
ค่ะ
น้อยๆอยู่ทุกวันเป็นปกติได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าปริมาณผมที่ร่วงต่อวันเนี่ยค่ะ จะต้องไม่ ไม่เยอะเกินไปก็คือไม่เกินสัก
อา
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้นนะคะ เพราะว่าปริมาณผมที่อยู่ในระยะหลุดร่วงของเราเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะคะ
อืม
แต่พอร่างกายเราอยู่ในภาวะสเตรสนะคะ อย่างเช่นการติดเชื้อโควิดนะคะ
อือฮึ
หรืออย่างเช่นบางท่านที่ผ่าตัดนอนโรงพยาบาล
ค่ะ
อาจจะมีภาวะเสียเลือดมากนะคะ
อืม
หรือคุณผู้หญิงที่หลังคลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเพียงแค่เรามีภาวะเครียดทางจิตใจอะค่ะ
ค่ะ
อย่างช่วงโควิดก็ต้องยอมรับว่าหลายท่านเนี่ยค่อนข้างเครียดกันมากเลย
อืม
ทั้งเครียดว่าตัวเองติดโควิด
อืม
หรือว่าเครียดว่าตัวเองจะติดโควิดไหม คนที่บ้านใดๆอย่างนี้นะคะ เราต้องปรับตัวกันเยอะ
ค่ะ
แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีปัญหาความเครียด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้ผมของเราอะค่ะ เข้าสู่ระยะ telogen phase หรือว่าระยะหลุดร่วงมากขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ผลที่ตามมาก็คือประมาณสัก สาม เดือนหลังจากที่เราเกิดภาวะที่สเตรส
อืม
ของร่างกายอะค่ะ ผมก็เลยจะหลุดร่วงมาเป็นอาการอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือประมาณสัก สาม เดือนที่เราจะสังเกตว่าผมเราร่วงมากขึ้นหลังจากที่มีการติดเชื้อโควิดเนาะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าสำหรับโควิดนะคะ
โอเค
มีความพิเศษนิดนึงค่ะ คือว่า เอ่อ จากการศึกษาค่ะ พี่อ้อเขาพบว่าคนที่ติดเชื้อโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ผมมักจะร่วงเร็วกว่านั้นค่ะ ทั่วไปทำทฤษฎีกันประมาณสักสามเดือนใช่ไหมคะ
อ๋อ
กว่าจะหลุดร่วงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาพบว่าคนที่ติดเชื้อโควิดอะค่ะ ผมจะร่วงเร็วกว่านั้นค่ะ คือที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็เริ่มมีภาวะผมร่วงกันแล้วค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างงี้เราจะมีวิธีรักษายังไงบ้างคะ ที่จะดูแลเส้นผมของเราให้กลับมาสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายท่านก็คงไม่อยากจะปล่อยให้ผมตัวเองร่วงวันละ สองร้อยถึงสามร้อย เส้นต่อกันหลายๆเดือนใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะคะ ที่เราจะมาคุยกันเรื่อง หก วิธีรับมือผมร่วงหลังโควิดค่ะ ก็ขอเริ่มจากวิธีง่ายๆที่เราอาจจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านอย่างนี้ก่อนละกันนะคะ
ค่ะ อืม
หนึ่งคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะพี่อ้อ
ค่ะ ๆ
แน่นอนว่าช่วงที่เราไม่สบายติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมเราค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในภาวะทรุดโทรมติดเชื้อใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็จะยิ่งต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ไปบำรุงร่างกายของเรา
อืม ๆ
รวมถึงบำรุงเส้นผมของเราด้วยค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าสารอาหารที่เราจำเป็นแล้วผมเราก็
ค่ะ
ก็ต้องการมากก็คือโปรตีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าหลายๆท่านควรจะต้องกลับมารับประทานโปรตีนกันมากขึ้น
อาค่ะ
เนื้อสัตว์เนื้อแดงไข่นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ระวังก็อย่าทานแบบว่าเนื้อสัตว์ติดมันหรือว่านมที่มีไขมันสูงอย่างนี้ละกันนะคะ แล้วก็อื่นๆก็จะมีพวกแร่ธาตุแล้วก็วิตามินที่
ค่ะ
เอ่อ จำเป็นสำหรับเส้นผมนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีการศึกษามาเลยค่ะว่าแร่ธาตุ แร่ธาตุตัวที่มีประโยชน์สำหรับผมร่วงจากโควิดอะค่ะ ตัวที่เด่นๆเลยคือธาตุเหล็กกับสังกะสีค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
ธาตุเหล็กกับสังกะสีเนาะอืม
พอเคยได้ยิน ใช่ น่าจะพอเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ อย่างตัวธาตุเหล็กเองเนี่ยค่ะ ก็เป็นส่วนประกอบของ เอ่อ เม็ดเลือดของเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดหรือเส้นเลือดของเราเนี่ย เขาก็จะมีหน้าที่นำสารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยงเส้นผมของเรานะคะ ก็คือการที่เรารับประทานธาตุเหล็กเสริมอะค่ะ ก็เป็นการเสริมให้ผมเราได้รับสารอาหารที่จำเป็นดีขึ้นนะคะ ส่วนสังกะสีเองเนี่ยก็จะช่วยทำให้
ค่ะ
ผมเรางอกมาแล้วมีความแข็งแรงมากขึ้นจากเดิมที่เขาอาจจะเส้นบางเส้นเล็กเปราะแล้วก็ร่วงง่ายอะค่ะ ให้กลับมาแข็งแรงมากขึ้น
อืม ค่ะ
เป็นวิธีการง่ายๆที่
จริงๆสังกะสีก็มีความสำคัญกับเล็บเหมือนกันใช่ไหมคะ ทำให้เล็บแข็งแรงด้วย
อาใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ สังกะสีก็ทำให้เล็บเราแข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากตัวสังกะสี แล้วก็ธาตุเหล็กแล้วมีตัวอื่นที่เราควรที่จะต้อง อ่า ทานเพิ่มอีกบ้างไหมคะ
อ่า แน่นอนค่ะ ก็จะมีวิตามินอื่นๆอีกนะคะ ที่เขาศึกษามาว่าน่าจะมีผลทำให้ผมเรากลับมาแข็งแรงได้
อืม
ก็ เอ่อ ตัวอย่างเช่นไบโอติน หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นๆอยู่แล้วว่าเจ้าไบโอตินเนี้ยเขา
อืม ใช่ค่ะอืม
มีประโยชน์สำหรับเส้นผม จริงๆบางท่านอาจจะรับประทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ เพื่อบำรุงเส้นผม
อืม
ก็เพราะว่าตัวไบโอตินเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีส่วน ส่วนช่วยในการสร้างเซลล์ผม รวมถึงยังเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักที่เรียกว่าเคอราตินนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักที่ทำให้ผมเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นการรับประทานไบโอตินก็จะมีประโยชน์ค่ะ อื่นๆก็อย่างเช่นวิตามินดีค่ะ ก็เขาพบว่าถ้า
อืมค่ะ
ถ้าคนเราขาดวิตามินดีหรือวิตามินดีต่ำอะค่ะ จะทำให้ผมร่วงมากขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ทำให้ผมบางได้ด้วยนะคะ
โอเค ค่ะ แล้วจริงๆเราสามารถที่จะ
ค่ะ
เอ่อ ตรวจเลือดนะคะ เพื่อหาระดับวิตามินหรือว่าแร่ธาตุที่เราขาดได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เรื่องนี้น่าจะต้องรบกวนขอความเห็นจากพี่อ้อด้วยนะคะ
<chuckles>
น่าจะเก่งกว่าวัน ก็จริงๆที่โรงพยาบาลเราจะมีการเจาะเลือดเพื่อเช็ควิตามินครบทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะทราบว่า เอ๊ะ เราขาดวิตามินตัวไหน เราก็สามารถเข้ามาเจาะได้ใช่ไหมคะพี่อ้อ
ใช่ค่ะ คือก็อย่างที่น้องวันได้บอกไปนะคะว่าตัวที่สำคัญกับเส้นผมเนาะก็จะมีตัววิตามินดี ธาตุเหล็กนะคะแล้วก็สังกะสีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าของเราเนี่ยก็จะมีตัว
ค่ะ
Micronutrient Program นะคะ ที่จะสามารถตรวจวิตามินแล้วก็แร่ธาตุได้ทั้งหมด
อืม
สิบเก้า ชนิดเลย ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วนอกจากนี้ในเรื่องของวิตามินเสริมอะค่ะ สมมติว่าถ้า เอ่อ ในชีวิตประจำวันเรารับประทานอาหารไม่เพียงพออะค่ะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้รั่ว
อืม
หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการย่อย คือบางทีเนี่ยเรากินเข้าไปเราอาจจะไม่ได้สารอาหารโดยตรง
ค่ะ
เพราะว่าเรามีปัญหาของการย่อยใช่ไหมคะ อันนี้นี่
ค่ะ
น้องวันมี เอ่อ วิตามิน เอ่อ ที่จะเสริมยังไงได้บ้างคะ
อ๋อ แน่นอนเลยค่ะว่าช่วงที่เราติดโควิดนะคะ หลายท่านก็อาจจะยังรู้สึกไม่อยากอาหารกับอีกปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือคนที่ติดโควิดอะค่ะ น้ำหนักลด ก็เพราะว่าเจ้าโควิดเนี่ยค่ะ ทำให้เราทั้งไอใช่ไหมคะ ไอก็เยอะ เจ็บคอก็มากนะคะ เบื่ออาหารก็เยอะ แล้วยังจะต้องมาพยายามรับประทานอาหารแบบพวกโปรตีนหรืออาหารเสริมต่างๆ บางท่านก็คือในความเป็นจริงแล้วก็คือทำได้ยาก อันนี้ก็ต้องยอมรับใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีตัวช่วยเล็กๆน้อยๆที่มาช่วย
ค่ะ
เอ่อ เสริมสารอาหารให้กับเส้นผมของเรา ก็คือการรับประทานวิตามินหรือว่าอาหารเสริมอะค่ะ
อืม
ก็ ก็จะช่วยได้ค่ะ ซึ่งอย่างที่
อืม
VitalLife ของเราเองอะค่ะ ปัจจุบันก็ได้มีการปรับสูตรวิตามินใช่ไหมคะพี่อ้อ สำหรับ
ค่ะใช่
เอ่อ ที่วิตามินเนี้ยก็จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นครบเลยค่ะ สำหรับเส้นผม แล้วก็มีความจำเพาะค่ะ
ค่ะ
ทั้งสำหรับเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยนะคะ
เพศหญิงเนาะ
อย่างอย่างเช่นสำหรับเพศชายนะคะ
ค่ะ
วิตามินตัวนี้ของเราก็จะใส่ เอ่อ เจ้าพืชที่เรียกว่า Saw Palmetto อะค่ะ ซึ่งเขาจะมี
ค่ะ
ฤทธิ์ยับยั้งฮอร์โมนเพศชายใส่เข้าไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับ เอ่อ ท่านผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีอย่างของ ของผู้หญิงเนี่ยเราก็จะใส่ธาตุเหล็กเยอะหน่อยเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับท่านผู้หญิงที่ปกติมีรอบเดือนเราอาจจะเสียเลือดในแต่ละเดือนใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเหล่านี้ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ทานอาหารไม่พออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่
เราก็สามารถ เอ่อ ทานวิตามินเสริมได้ค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ผมเรากลับมาแข็งแรงได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องโภชนาการแล้ว
ค่ะ
อย่างอื่นน้องวันมีแนะนำยังไงบ้างอีกคะ
อืม ค่ะ อื่นๆนะคะ คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนี่ก็สำคัญมากจริงๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ ช่วงที่เราติดโควิดเนี่ย ร่างกายเราก็ทรุดโทรมอ่อนแอไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไหนจะเครียดอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญเลยอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเองนะคะ การนอนหลับเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาปรับตั้งแต่
อืม
หนึ่ง ชั่วโมงการนอนหลับอาจจะต้องเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำอย่างน้อยสัก หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ รวมถึงคุณภาพการนอนก็
ค่ะ
ก็สำคัญนะคะ บางท่านเครียดมากหรือยังมีปัญหาไอหรือเจ็บคอจากโควิด อันนี้หลายๆท่านจะเป็นเยอะเลยหลังโควิดอะค่ะ
อืม
ยังอ่อนเพลียอยู่ก็อาจจะทำให้คุณภาพการนอนหลับแย่ลงนะคะ รวมถึงการปรับความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะช่วยให้ร่างกายเรากลับมาฟิตแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ให้ผมเราหยุดหลุดร่วงได้มากขึ้นนะคะ รวมถึง เอ่อ hair care hair practice ใน ใน ในแต่ละวันของเราก็จำเป็นมากค่ะ คือช่วงที่ผมเราร่วงอะค่ะ
อืม
ผมเราจะอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่ะ
ทนุถนอมเขาเป็นพิเศษหน่อยค่ะ ตั้งแต่การเลือกใช้แชมพูครีมนวดก็อาจจะเลือกตัวที่ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนนะคะ หรือว่าการ
อืม
คุณผู้หญิงอาจจะเลี่ยงการดัด การย้อมการแบบหนีบผมในช่วงที่ผมเปียกอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ผมเราเขายังอ่อนแออยู่ค่ะ อาจจะต้องพักให้เขากลับมาแข็งแรงก่อนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเบื้องต้นที่เราจะพอทำได้เองที่บ้านค่ะพี่อ้อ
ค่ะ แล้วเราควรจะสระผมบ่อยครั้งแค่ไหนคะ วันหนึ่งควรจะสระไม่เกินกี่ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย มีคำแนะนำอะไรไหมคะ?
อ่า อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าเราจะสระผมวันละสองรอบเยอะไปไหมคะคุณหมอสระทุกวันเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วการสระผมอะค่ะอาจจะต้องปรับตามลักษณะหนังศีรษะของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดบางท่านมีลักษณะหนังศีรษะมันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องสระผมทุกวันค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสระเช้าเย็นเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปนะคะ อาจจะทำให้หนังสภาพหนังศีรษะเราอะค่ะมันเอ่อเสียสมดุลไปอาจจะแห้งผิดปกติอย่างนี้ได้นะคะเอ่อเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าหนังศีรษะมันก็สระทุกวันนะคะ
อืม อืม
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าหนังศีรษะไม่ได้มันมาก
อือ ๆ
หนังศีรษะปกติก็อาจจะสระเป็นวันเว้นวันได้ค่ะ ทั้งนี้เราอาจจะปรับตามไลฟ์สไตล์ของเราด้วยค่ะ
อืม
ว่าเอ๊ะช่วงนี้อากาศร้อนหนังศีรษะเรามันขึ้น หรือว่าช่วงนี้เราเริ่มเข้าหน้าหนาวนะ หนังศีรษะเราแห้งขึ้น เราก็ปรับลดกันได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้ว อ่า นอกจากการดูแลเส้นผมที่น้องวันเล่ามาแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะเร่งด่วน
ค่ะ
นะคะเรามีวิธีอะไรบ้างคะที่แบบว่าจะช่วยให้ผมเราเนี่ยกลับมาสุขภาพดี
เร่งด่วนใช่ไหมคะ <chuckles> ค่ะ
เร็วๆอะค่ะ
คือหลายท่านเลยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ทนไม่ได้กับการที่จับแล้วผมก็ร่วงออกมา แล้วก็ไม่สวยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดผมเราฟีบเราก็ทำผมไม่ได้ ก็ไม่อยากจะรอให้ผมร่วงวันละ สองร้อยถึงสามร้อย เส้นต่อเนื่องกันหลายๆเดือนหลายๆสัปดาห์อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนอกจากวิตามินต่างๆที่กล่าวไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือการใช้ยารักษาเส้นผมค่ะ ตัวยานี้ก็คือตัว
อืม
Minoxidil ค่ะ พี่อ้อคุ้นๆชื่อนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ
Minoxidil
คุ้นเลยค่ะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าก็
ก็จริงๆค่ะ
มีใช้อยู่เหมือนกันค่ะ <chuckles>
พี่อ้อคะจริงๆพี่อ้อก็เอ่อเป็น Telogen Effluvium อยู่เหมือนกัน <chuckles>
ใช่ๆ เพราะว่าก็หลังคลอดเนาะ
ใช่
เออ ก็จะแบบมีภาวะ Telogen Effluvium ตามที่น้องวันได้เล่ามาเลยว่าเป็น
อาค่ะ ใช่ค่ะ
stress อย่างหนึ่งของร่างกายเราใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่
อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัว
ค่ะ
Minoxidil นี้นะคะ ก็เอ่ออาจจะรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามาใช้เป็นยารักษาความดันโลหิตสูงค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราทราบว่าเอ่อตัวยาเนี้ยเขามีประโยชน์ช่วยให้เส้นผมเราเอ่อหยุดร่วงแล้วก็งอกเจริญเติบโตมาดีด้วยเราก็เลยนำตัวยาตัวเนี้ยมาใช้รักษาผมร่วงค่ะ
อืม อืม
ซึ่งตัวยานี้เขาไปทำอะไรนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาจะไปเพิ่มหลอดเลือดที่มาเลี้ยงที่ศีรษะของเราให้มีปริมาณมากขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นการช่วยให้ผมเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ดีมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เส้นเอ่อตัวยาเนี่ยค่ะยังไปช่วยเพิ่มระยะเจริญเติบโตระยะงอกหรือ
ค่ะ
anagen phase ของผมเราที่เล่าไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
อืม
ให้ผมเราอยู่ในช่วงระยะเนี้ยนานขึ้นค่ะ
ค่ะๆ
ก็เลยทำให้ผมเราเนี่ยงอกออกมายาวสลวย แล้วก็ไม่เข้าสู่ระยะหลุดร่วงตามมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่ง ก ยารับประทานเนี่ยควรจะให้คุณหมอเป็นคนสั่งให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ คือจริงๆตัวยาตัวนี้แต่ดั้งแต่เดิมเลยนะคะสำหรับเส้นผมเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบทาค่ะพี่อ้อ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อการทาทาทาเช้าเย็นนะคะ เราจะใส่ลงบนหนังศีรษะทั่วบริเวณที่เราบางได้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีเคล็ดลับการทายาอยู่ที่อยากจะฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ที่อาจจะแบบใช้ยาตัวนี้อยู่แล้วนะคะ คือเราควรจะต้องเริ่มจากการหวีผมให้เห็นแสกอย่างนี้ก่อนนะคะเนาะอ่าแล้วเราก็เอ่อบีบตัวยาค่ะลงบนหนังศีรษะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็อาจจะมือถูหนังศีรษะเบาๆนะคะให้ตัวยาซึมนะคะแล้วเราก็
อืม ค่ะ
เปิดแสกออกไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วบริเวณที่หนังศีรษะเราบางเลย
อืม
พยายามอย่าให้ตัวยาโดนเส้นผมนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้ผมเหมือน
อืม มันดูเปียกๆใช่ไหมคะ ดูหนังศีรษะเปียก
ผมไม่สวยคุณผู้หญิงจะรู้สึกว่าโอ้ทำผมแล้วแล้วแบบไม่ถูกใจอย่างนี้นะคะ ปัจจุบันก็เลยมียากินอย่างที่พี่อ้อพูดถึงนะคะ
ๆอาๆ ค่ะอืม
อ่าสำหรับบางท่านที่การทายาเช้าเย็นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า
ใช่ๆ
เราทำงานยุ่งๆใช่ไหมคะยากค่ะ
ๆ ๆ อืม ค่ะส่วนใหญ่จะแบบสะดวกก่อนนอน อาค่ะ
อ่าใช่ส่วนมากทุกคนทำได้จริงก็คือวันละครั้งก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่เราว่างๆปัจจุบันนะคะสำหรับบางท่านที่ไม่สะดวกทายาเช้าเย็นหรือว่าบางท่านที่เป็นห่วงเรื่องเรื่อง
ค่ะ เออๆ
cosmetic อะค่ะว่าทายาเราจะบ่นว่าผมมันติดมันกังมันเหนียวไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย
อืม
ปัจจุบันนี้มีรูปแบบเป็นยากินค่ะ ก็สะดวกค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ผลดีเหมือนกันค่ะพี่อ้อ แต่ว่าก่อนรับประทานเนี่ยก็อาจจะต้องมาพบกันก่อน
ค่ะ
เพื่อให้คุณหมอตรวจดูนิดนึงว่าเราเหมาะไหม เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ดีเพราะว่าในผู้หญิงผู้ชายก็จะใช้โดสต่างกันค่ะพี่อ้อ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากการใช้ยาทา แล้วก็ยารับประทานน่ะค่ะ มีวิธีตัวช่วยอื่น ๆ อีกบ้างไหมคะ?
อาค่ะ นอกจากยา เอ่อ ยาทานะคะ บางท่านอาจจะไม่อยากทายาหรือไม่อยากกินยาค่ะ คุณหมอทำยังไงดีคะ
อืม
อ่าปัจจุบันเราก็มีการนำเลเซอร์นะคะ
ค่ะ
มาใช้กระตุ้นให้เส้นผมเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็งอกสวยได้ค่ะ
อืม
เลเซอร์ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
โฟโตนาเลเซอร์ ซึ่งพี่อ้อก็น่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะตัวโฟโตนา
อาใช่ค่ะ เพราะว่าเรา อืม คือสามารถยิงหน้าได้ด้วย แล้วก็ยิงหนังศีรษะได้ด้วย <chuckles>
อ่าใช่ค่ะ แต่เดิมตัว โฟโตนาเลเซอร์ เนี้ยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
มาคุณหมอหลายๆท่านหรือว่าคนไข้ที่อยู่ในวงการความงามอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ตัวโฟโตนาเนี้ย เอ่อ เดิมเนี่ยเขาก็มารักษาเรื่องผิวหน้าความงาม รักษาเรื่องเม็ดสีให้ผิว rejuvenation หรือว่ารักษาหลุมสิวอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า แล้วก็ยังสามารถมาช่วยยกกระชับใบหน้าได้ เพราะเรารู้ว่าเขามีฤทธิ์ในการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ
อืม
ซึ่งสำหรับเส้นผมเนี่ยเราจะมาปรับใช้ค่ะ
ค่ะ
โดยเราใช้เครื่อง เอ่อ โฟโตนาเลเซอร์นี้นะคะ โดยเราจะ combine สอง เลเซอร์ ก็คือใช้เป็น เอ่อ fractional erbium นะคะ
อืม
คู่กับ long pulse เอ็น ดี แยก นะคะ เราใช้เลเซอร์สองตัวเนี้ย
ค่ะ
หลักการเพื่อกระตุ้นให้เส้นผมพลังงานที่ได้จากเลเซอร์เนี้ยค่ะ จะกระตุ้นให้รากผมเราอะค่ะ ที่เดิมอาจจะทำงานได้ไม่ดีนะคะ เพราะเจอเจ้าโควิดไปอะค่ะ ให้กลับมาแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้รากผมเนี่ยค่ะ สร้างตัวเส้นผมที่แข็งแรงแล้วก็หนาขึ้นมาใหม่นะคะ นอกจากนี้ตัวเลเซอร์เองอะค่ะ ก็ยังช่วยให้หลอดเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณหนังศีรษะเรามากขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกวิธีที่
ค่ะ
ทำให้เส้นผมเรากลับมาแข็งแรง แล้วก็งอกสวยมาใหม่ค่ะพี่อ้อค่ะ
อืม ค่ะ แล้วในปัจจุบันน่ะค่ะ เห็นเขาค่อนข้างฮิตกันนะคะที่ อ่า ใช้ Growth Factor จากเลือดของเราเอง อันเนี้ยน้องวันมี
อ๋อค่ะ
อ่า คำแนะนำยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เอ่อชื่อจริงๆของเขาก็คือการฉีด
อืม
เอ่อ พี อาร์ พี หรือว่าเป็น Platelet Rich Plasma นะคะ ซึ่งเจ้าตัว
ค่ะ
พี อาร์ พี เนี้ยค่ะ หรือว่าเกล็ดเลือดเข้มข้นนะคะ คือการนำเลือดของเราอะค่ะ พี่อ้อมาปั่นค่ะ
ค่ะ
ปั่นแยกเพื่อให้ได้ตัวเกล็ดเลือดเข้มข้น
ค่ะ
ซึ่งตัวเกล็ดเลือดที่ได้จากการปั่นแยกเนี่ยนะคะ จะมีความเข้มข้นสูงกว่าในเลือดเราปกติถึง สี่ถึงแปด เท่าเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเกล็ดเลือดนี้นะคะจะมีสารสำคัญหรือ
อืม
growth factor ที่พี่อ้อได้กล่าวมาค่ะ อ่า ซึ่งเจ้าตัว growth factor นี้มีปริมาณมากเลยค่ะ
อืม
เขาช่วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลย เขาจะช่วยทำให้รากผมเราที่ไม่แข็งแรงอะค่ะ เหมือนกลับมาฟื้นคืนชีพมาแข็งแรงใหม่นะคะ หลังได้เจ้าตัว
อืมค่ะ
growth factor นี้ไปนะคะ สุดท้ายเขาก็จะสร้างเส้นผมที่แข็งแรงกลับมานะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังไปช่วย เอ่อ บำรุงให้เส้นเลือดเนี่ยมาเลี้ยงมากขึ้นค่ะ ทำให้ผมเราเนี่ยหนาแข็งแรง
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ข้อเสียคืออาจจะเจ็บตัวหน่อย เพราะว่าเราอาจจะต้องมีกระบวนการฉีดยาชานะคะ แต่ว่าขณะที่ทำเนี่ยก็ไม่เจ็บละ
ค่ะ
อ่านะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับบางคนที่อาจจะไม่สะดวกมาโรงพยาบาลบ่อยๆค่ะพี่อ้อ
อืม
เพราะอย่างถ้าเกิดเจ้าตัวเลเซอร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ
ค่ะ
เขามีข้อดีที่ว่าไม่เจ็บค่ะ แค่อุ่นๆนะคะ
เจ็บเนาะอืม
ไม่ต้องพักตัว
ค่ะ
ไม่ต้องฟื้นตัวอะไร ทำเสร็จก็กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ อันนี้สำหรับเลเซอร์นะคะ
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องมาบ่อยนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็คือมาโรงพยาบาลทุกสองสัปดาห์นะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องกันค่ะ
อืม
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดี อันนี้สำหรับเจ้าตัวเลเซอร์โฟโตนานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
พี อาร์ พี อะค่ะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับบางท่านที่ไม่ค่อยมีเวลา แล้วอยากให้เห็นผลเร็วๆ
อืม
ค่ะ ก็คือเข้ามาทำเจ้า
ค่ะ อืม
พี อาร์ พี นี้ค่ะ ทำแค่เดือนละครั้งนะคะ สามครั้งติดกัน ก็จะช่วย เมนเทน เส้นผมเราให้แข็งแรง หลังจากนั้นก็ค่อยมาทำซ้ำทุกๆ สามถึงหก เดือนอย่างนี้ค่ะพี่อ้อ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งตัว Fotona Laser แล้วก็ตัว
ค่ะ
พี อาร์ พี นะคะ
อาค่ะ
แล้วพี อาร์ พี ของเราอะค่ะ มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ อาค่ะ จริงๆแล้วเจ้าตัว พี อาร์พี
อืม
ค่ะ จะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเทคนิคการเก็บเลือด แล้วก็การปั่นเพื่อให้ได้เกล็ดเลือดเข้มข้นนี้มาด้วยนะคะ ซึ่งเอ่อ
ค่ะ
สำหรับที่ เอ่อ โรงพยาบาลของเราอะค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการเจาะเลือดเลยค่ะ ทุกอย่าง
ค่ะ
ทำโดยผู้เชี่ยวชาญจากห้องแลบนะคะ เขาก็จะมา เอ่อ เจาะเลือดของเราไปนะคะ แล้วตั้งแต่เลือดของเราเนี่ยออกไปทุกอย่างก็คือ sterile ค่ะ แล้วก็จะเข้า เอ่อ สู่ระบบห้องแลบที่ได้รับมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในระบบปิด
ค่ะ
แล้วก็ sterile ค่ะ เข้าสู่กระบวนการปั่นนะคะ
ค่ะ
จนสุดท้ายได้เป็นเกล็ดเลือดที่มี
อืม
เอ่อ ได้เป็นพลาสมาที่มีเกล็ดเลือดที่เข้มข้นจริงๆ อย่างที่เรากล่าวไปข้างหน้าข้างข้างต้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วประสิทธิภาพของผมว่าจะขึ้นดีไม่ดีเนี่ยค่ะ
ใช่ อืม
ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ พลาสมาหรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี้ยเรา เราได้มาดีจริงๆหรือเปล่าค่ะ เพราะว่ามันสำคัญมากว่าเราจะต้องฉีดกลับไปเพื่อกระตุ้นเส้นผมค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมี อ่า ตัวอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่น้องวันอยากจะแนะนำเพิ่มเติม
อาค่ะ สำหรับตัวอื่นๆที่อาจจะทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมให้ผมเรากลับมาแข็งแรงได้คือการฉายแสงค่ะ
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า low level light therapy นะคะ อันนี้คือการใช้แสง เอ่อ คลื่น คลื่นต่ำค่ะ ประมาณ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร อันนี้นะคะ ก็คือหรือแสงสีแดงที่เรารู้จักกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันเนี้ยถ้าเราฉายลงบริเวณศีรษะที่เราบางอะค่ะ ก็สามารถช่วยกระตุ้นให้เส้นเลือดมาเลี้ยงบริเวณหนังศีรษะเราดีขึ้น ก็ทำให้ผมเรากลับมามีชีวิตชีวา แล้วก็งอกสวยได้มากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ประโยชน์ของ เอ่อ การฉายแสง low level laser light therapy อันนี้นะคะ ก็คือยังสามารถช่วยลดอาการหนังศีรษะอักเสบได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยที่
อืม ค่ะ
ผมร่วงอาจจะมีภาวะหนังศีรษะอักเสบ หรือที่เรียกว่าเซบเดิม ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ที่หลายๆคนเป็น อ่า อาการก็เช่นอาจจะมีแบบรังแคค่ะ
ค่ะก็ อืม ค่ะก็สามารถใช้
หนังศีรษะอักเสบ
รักษาได้ด้วยเนาะ อืม
ใช่ค่ะซึ่งตัวนี้ถ้ามาใช้ก็จะได้ประโยชน์ด้วยค่ะพี่อ้อ
โอเค แล้ว อืม ค่ะ แล้วจริงๆแล้วพี่ก็เคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่ามันมีตัวหมวกเลเซอร์เนาะที่เราสามารถแบบเป็น
อ๋อค่ะ
Home device นะคะ เอาไว้ใช้
ใช่
ที่บ้านนะคะ แล้วอย่างนี้เนี่ย อ่า การที่เรามาทำ อ่า ตัวเลเซอร์ฉายแสงแบบ Low Level Light Therapy ที่โรงพยาบาลนะคะ จะแตกต่างจากการที่เราใช้ Home device ที่บ้านยังไงบ้างคะ
เหมือน กัน อ๋อค่ะซึ่งเจ้าตัวหมวกมีหลายยี่ห้อเลยนะคะเราไม่ mention ยี่ห้อแล้วกันเนาะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
low level light therapy เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นชนิดพกพานะคะเพราะฉะนั้นตัวข้อดีก็คือเราสามารถทำได้เองที่บ้านทำได้ทุกวันแต่ว่าเจ้าตัวพลังงานหรือว่าหลอดที่ปล่อยพลังงานเขาจะมีปริมาณน้อยกว่าเครื่องที่เป็นเอ่อ
อืม
office use อย่างที่เรามีที่ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าสำหรับบางท่านที่เอ่ออาจจะไม่สะดวกใส่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าไหนๆเราเข้ามาโรงพยาบาลรับการรักษาแล้วเช่นไหนๆเราจะเข้ามาฉีด
อืมค่ะอืม ค่ะ
พี อาร์ พี อยู่แล้วเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
มาทำการฉายแสงที่โรงพยาบาลไปเลยเพราะว่าทำหนึ่งครั้งก็จะได้ประสิทธิภาพดีกว่าแต่ถ้าสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกเข้ามาที่โรงพยาบาลทุกสองสัปดาห์นะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแล้วก็สะดวกที่สามารถทำได้เองที่บ้านคือการใส่หมวกค่ะแต่ว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีวิธีการใส่ต่างๆกันอย่างเช่นง่ายๆถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่ตัวหลอดเขาน้อยหน่อยอาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาการใส่ให้นานขึ้นหน่อยค่ะแต่จริงๆก็เป็นอีกวิธีที่ง่ายแล้วก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะแต่ว่าถ้าใช้ที่บ้านอาจจะต้องใช้ทุกวันถ้าจะได้แบบประสิทธิภาพดีค่ะพี่อ้อ
อืม โอเค ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นทั้งหมด หก วิธีรับมือผมร่วงหลังโควิดนะคะ ตั้งแต่การโภชนาการ
ค่ะ
การจัดการกับความเครียด พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
การดูแลเส้นผมในแต่ละวัน รวมถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่น้องวันได้เล่ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
ยาทายากินนะคะ หรือว่าการใช้ตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นนะคะ
อืม
มาใช้ในการรักษารวมถึงการฉายแสงบำบัดนะคะ และตอนนี้นะคะ VitalLife ของเราก็มีช่องทางประชาสัมพันธ์ทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Instagram ไลน์ แอด YouTube Twitter หรือว่า TikTok นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับสาระความรู้ดีๆ Health is Wealth วันนี้หมอวันและอ้อนะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากคุณชื่นชอบ episode นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ และสามารถชมคลิปเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel VitalLife Scientific Wellness Center และทุกๆช่องทางของเราเช่นกันค่ะ